맛있다. 맛있다. 맛있다.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
你好，大家好，นี่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่ผมแคตตี้ Mr. CATTY นะเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ Mr. CATTY นะครับวันนี้อยู่กับผมใน map Roblox นะครับผมเป็นเดินเล่น The Series แล้วผมกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานนี้ครับโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีครับผม สวัสดีครับ ผมต้องสับกระดิ่ง ไฟไหม้ อาจารย์ ไฟไหม้ ไปและเด้อคำแพง สวัสดี เฮ้ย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  เชี่ยมาก็หลอนเลยว่ะ ทางนี้เพราะมันอยู่ตรงนู้น เชื่อข้า เฮ้ย อะไรแดงๆอะไรแดงๆอะไรโอ้นั่นมันอาจารย์ อาจารย์ อย่าทำตัวแดงๆแถวนี้ อย่าทำตัวแดงๆผมไม่ชอบอย่าทำตัว บาย <laughs> อาจารย์มันมาทำตัวแดงๆอ่ะเอาไหม ก็ได้ไปเงี้ย มาเด้ มาเด้ครับ ก็มาเด้ครับจังหวะนี้ เปิดประตูเข้าไม่ได้เราแสดงว่าเราต้องเลี้ยวเราต้องเลี้ยว เข้าใจแล้วผมเข้าใจละ ผมจะล่อให้เขาตามมา นั่นเป็นไง ความฉลาด โอ้ โอ้ นั่นเองจังหวะนั้น <laughs> ไป ทางนี้ ฮึบ ฮึบ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ฮึบผมเปิดพัดลมผมร้อน โอเค สวัสดีเอ้าใครตกลงไปตายตะกี้ ฮึบเพื่อนรอเราด้วยเฮ้ย เสียงอะไร เย่ ไปยัง ฮันแน่ฮันแน่ ง่ายมากไปละ ปีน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  ต้องใช้ ความเป็น professional professional <coughs> เอาไหม มันต้องใช้ความเป็น professional หน่อย เป็นไงโอ้โห โอ้โหกูว่ามาแน่ นะ เล็งประตูไว้เลย กูว่ามาแน่ ฮึบดับไฟ ดับไฟ ดับเลยวิเหี้ย จาน อาจารย์ เฮ้ยเชี่ยใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกินไปแล้วมันจะใกล้ มาเด ตอนเนี้ย เนี่ย เข้าใจป่ะรอบห้องรอบห้องมาเรามารอบห้องกันดีกว่าอาจารย์ เรามารอบห้องกันดีกว่าเรามารอบห้อง บอกเลยว่าตอนนี้จะไม่ได้กินผม คุณจะไม่ได้กินผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหอยู่ใกล้กันแค่นี้อยู่ใกล้กันแค่นี้อยู่ใกล้ห้องน้ำชายครับอาจารย์เข้าไม่ได้ ไปเลยจ้า ตามมาว่าเฮ้ย อะ อะไรวะเพนนี่ไว้หรือเปล่า อ้าว ต้องกระโดดเหรอฮึบฟอ ฮึบฟอ คือต้องทำยังไงอ่ะ ฮึบ ฮึบ เอาไหม ฮึบโอเค โอเคไม่ได้ยากหรอกครับฮึบฮึบฮึบ โอเค ฮึบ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  กระโดดไปทางนี้แล้วก็กระโดดแล้วไปทางนู้นแล้วก็กระโดดไปทางนู้นอีกทีนึงแล้วก็กระโดดขึ้นโอ้โหเป็นไงโคตรเซียนเป็นไงโคตรเซียนโคตรเซียน นักเรียนทุนอะไรเนี่ย ลงไปเหรอครับ แหวกแม่มึงอะ มาเด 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 รอบเสาโอ้โหเป็นไง เสียง อู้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 เจ้าเป็ดซิ่งเจ้าเป็ดซิ่ง โอ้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  โอ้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  โอ้ทางออก ทางออกโอ้เจ้าเป็ดซิ่ง อ้าว เรามาวัดกันสักเสามาจะเป็ดซิ่งเราจะร้องแต่ตรงนี้ มาเลยมาเลยจะเป็ดซิ่ง โอ้มาทางนี้ก็เสร็จครับเสร็จโจรบอกเลยจังหวะนี้ มาเลยเจ้าเป็ดซิ่ง กิวซิ่งแข่งกับฉันเหรอ ทางอยู่ไหนวะ อ้าว โอ้ย มันไม่ได้อ่ะ แม่ง มาดิ กูจะวัดกับมึงหน่อยมาลอง สักหน่อยดิ มาอยู่ฝั่งนี้ครับ มาดิ คิวจะซิ่งท่าไหนกันเชียววะฮะ คิวมึงจะซิ่งได้แค่ไหนกันเชียววะฮะกูไปละ เฮ้ยต้องอยู่ใกล้ๆไว้มองไม่เห็นทาง นี่ เลี้ยวมาจังหวะนี้ ฮึบเป็นไงจะเป็ดซิ่งไม่ได้กินเฮ้ย เสียงดาบเสียงดาบอะไรไม่รู้กูไปละเสียงดาบอะไรไม่รู้กูไปละอ๋อเสียงนี่นี่เอง ไปละ ผมครับ สวัสดี สวัสดี คิดว่าจะต้องเจออาจารย์หุ่นยนต์อีก ฮึบ ไม่อ่านอะไม่อ่านอะไรนั่นอะไปแล้ว ไม่คุยด้วยไปแล้ว โอ้โหอย่ามานะถ้าอาจารย์มาโคตรกดดันเลยนะตรงเนี้ย กูว่ามาข้างหน้า ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่หรอกอาจารย์อะ จะกระโดดต่อยโชว์ ฮึบ มันพังประตูมาแน่ เฮ้ยเหี้ย ตก <laughs> โมนาลิซา โอ้โหแต่ละรูปเฮ้ย อะไรวะกูโดนอะไรวะ โอเคโดนหุ่นไม่ได้ก็ไม่โดน คันแป๊บนึง ไม่โดนมึงก็ได้ไม่ได้อยากโดนมึงเหมือนกันหรอก ไม่อยากเขาเรียกเขาไม่อยากเข้าใกล้อ่ะเข้าใจปะ ไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากคุยด้วยเข้าใจปะ คนมันไม่รักอ่ะมันก็ไม่อยากคุยเป็นธรรมดาแหละ หวัดดี ฮึบ โอ้ ว้า ไม่เอาไม่โยนกระจกอ่ะกูกลัวตกลงไปกูไม่อยาก อะไรทั้งนั้นอ่ะกูกลัว กลัวทุกสิ่ง กลัวทุกอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน โอ้โห สวัสดีครับ มึงมาเดตรงไหนก็ได้กูได้หมดอ่ะกูพร้อมบวก โอ้โห มาดิครับ ต่อไปครับใคร โอ้พ่อครัวลำดาบ โอ้พ่อครัวลำดาบไม่ว่าซื้อมามาแล้วมาแล้ว ผมจะออกทางนี้เฮ้ย เฮ้ย กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วอาจารย์คนนี้ อาจารย์ลำอาจารย์ลำเก่งจังเลยอาจารย์ลำอาจารย์ลำดาบ ลำดาบสองมือ มาเลย ปุ๊บ ขึ้น จังหวะสะดุดจังหวะสะดุดจังหวะสะดุด ขอเหยียบก่อน มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาเลยมาเลยมาเลยอาจารย์หน้าโง่มาเลยมาเลย เจอกูมึงเจอกู มึงเจอกูการจุกเจอกู เจอกู จุกระดับตำบล ฮึบ เป็นไงเป็นไงมึงงงอะดิมึงงงอะดิงงอะดิมึง งง มามามาพอมันขึ้นบันไดปุ๊บเราจะวิ่งเราจะวิ่ง นั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละคือทางดีนั่นแหละคือทางดีโอ้โหเป็นไงอันไงอาจารย์งงอาจารย์งงงงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้วนักเรียนทำอะไร มันโดนได้มันโดนได้ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวมุมตัดเลี้ยวมุมตัดตัดมุมผ้าตัดทุกอย่างไปแล้วเป็นไงล่ะทางอ๋อคิดว่าทางตัน สวัสดีครับอุ้ย คืออะไรอะสวิมไม่ไหวเหรอ กะแบบเบญจาคประดิษฐ์ ปอมแปม กลัวเจอไอ้เป็ดหน้าโง่นั่นอีกว่ะเป็ดซิ่งอะ ถ้าเจอนี่โคตรฮาเลยผมบอกให้ เจ้าเป็ดซิ่งเนี่ย ดอมดอมจะเจอใครอีกไหมนะ โอ้โหกูว่าเจอ โอ้โหไอเป็ดซิ่งแน่นอนมึงมาเด มาดิเป็ดซิ่งมาดิ อยากเจออยู่เหมือนกันมาเลย มาเลยจะมาจากทางไหนมาเลย มาเลย มาดิ เป็ดซิ่งจะเป็ดซิ่งหน้าโง่ ประตูไม่เปิดไม่ไป เปิดประตูมาดิเปิดประตูมาเก่าจริงก็เปิดมาได้ทุกบานได้ทุกบาน ทำยังไงอะ เปิดประตูกูว่าประตูเนี้ยไปได้ จริงด้วย ไม่มัวนิ่ม Get to the bus ให้ขึ้นรถ มาดิ กูจูบรอบโกมึงมาเลยใครก็ได้ กูให้เลยทั้ง 3-4 ตัวมึงอ่ะในเกมอ่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า อาจารย์มา อาจารย์มา อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอาจารย์ ผมรู้ อาจารย์มีล้อ อาจารย์มีล้อ อาจารย์โดนล้อตั้งแต่เด็ก อาจารย์เป็นเด็ก โอ้โห กูว่าแล้วมาเลย กูได้ทุกตัว กูได้ทุกตัว เฮ้ย มาดิครับ สเต็ปนี้ไม่มีใครเทียบได้ มาดิครับ มาดิครับ สเต็ปนี้ อาจารย์ติดบั๊ก อาจารย์ติดบั๊ก เอาติดกับเป็ด ติดกับเป็ด รถอยู่ไหน รถอะรถ โอ้โห พ่อครัว พวกครัวตัวจี๊ดหัวใจครับโลก มาดิ หมุน หมุน หมุนหนึ่งที หมุนหนึ่งที หมุน หมุน หมุนหนึ่งที หมุน หมุน โอ้ มา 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 มาทุกตัว มาทุกตัว ยังไง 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 แค่แต่รถบัส แค่แต่ ไม่ได้ มีประตู มีประตู กูฉลาดพอ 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 ขึ้นทางนี้ไม่ได้ ฮันแน่ ไปแล้วไปเลย อย่าคว่ำนะ เฮ้ย ข้างหน้า ชนะแล้ว ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เปิดประตู เปิดประตู ผมจะลง เปิดประตู โอ้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนมันตามมา ผ่านแล้วจ้า ผ่านแล้วจ้า ไหนมันไม่มีให้เหยียบเหรอ
ขอบคุณค่ะ ดากอนค่ะ
California dreaming about you. California dreaming about you.